เก่งนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สี่ถึงรอบสี่นอยแล้วนะคะทุกคน น่าจะทันแค่สามนอยนะ เฉพาะกิจอาจจะไม่ทันค่ะ <coughs> นี่ได้อะไรบ้าง แปดห้าสามศูนย์เจ็ดเห็นห้าสามไหม ห้าสามนี่เลย นี่ เก้าเก้าหกศูนย์อันนี้ ได้ไหมหนึ่งเก้าสี่ นะคะ ก็ที่สำคัญโอ้นี่ ห้าหกหนึ่งค่ะ หกหนึ่งค่ะ ห้าหกหนึ่งอยู่ไหนนี่ หกหนึ่งอยู่ไหนนี่ อ่าดูเอานะคะว่าได้ไหม ฮู้ฮู้นี่วินก็ได้ค่ะ วินไม่ได้มีหนึ่งนะแต่ว่าวินศูนย์หกอะไรเงี้ยวิน อะไรเงี้ยได้แต่ว่า นี่ตามนี้เลยค่ะที่เราเจาะให้นะคะ ปังๆค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะทุกคนเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รอบต่อไปเลยนะครับ รอบต่อไปได้อะไรโอ้ตอนนี้ฝนตกลมแรงมากก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปให้ไงฝนตกลมแรงมันน่ากลัวมากนะทุกคน อยู่ไม่เป็นสุขอ่ะอยู่อยู่อยู่ก็ไม่เป็นสุขอ่ะ นะครับ อืมทุกคน อ่ะ มาเลยมาเลยเอาไปไหนล่ะ สมุดเล่มนั้นไปไหนแล้วแก้วจ๋า นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ใครอยากได้อะไรไวก็เข้ากลุ่มนะทุกคนนี่หนูจะบอกว่าอ่ะให้เป็นการเสียเวลาสักนิดหนึ่งอ่านว่าคำว่าหุ้นเนาะ นี่ อันนี้หุ้นนะนี่หุ้นนะหุ้นที่ให้นะ สำหรับนี้จีนห่างนะเราให้ใบเดียวเลยทั้งเช้าเย็นเลยนะนี่ ให้ดูทุกคนดูก่อนค่ะ ว่าวันว่าหุ้นในกลุ่มมีมียังไงบ้างนะนี่ อาเซียนนี่ปังมากนะทุกคนแตกสามตัวเจ็ดเจ็ด อะไรวะเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเหรอสามหนึ่งเจ็ดเหรอจำไม่ได้ละ นี่นะคะให้ให้นะนี่คือวันหุ้นวันหยุดนะของวันนี้เลยนะคะดูวันที่นะยี่สิบเก้านะคะนี่ ใครสนใจหุ้นนะอยู่ในกลุ่มนะทุกคนอัดคลิปให้ไม่ไหวอัดแค่ลาวกลางคืนนะ เมื่อคืนลาว กลางคืนก็ปังนะ นี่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 เออนี่นี่อยู่ในกลุ่มนะคะ สามัคคี พัฒนากาชาดอยู่ในกลุ่มค่ะไม่ได้ลงให้นะลงแต่สี่นอยนะคะ สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะถ้าใครนะชอบหุ้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ มีครบทุกหุ้นนะทุกคน สี่ทุ่มกว่ายังยังลงคลิปให้เอ้ยยังลงใบให้งงไหม <laughs> ไม่หลับไม่นอนเลย ถึงเวลาเราก็ลงแนวทางให้เลยนะคะเราไม่ได้ แต่คลิปเนี่ยว่างก็ได้ลงไม่ว่างก็คือไม่ได้ลง ศูนย์หกนี่อาจจะเป็นศูนย์เก้าก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะ ที่เจาะให้เนี่ยมันจะจะอยู่ในตัววินนะทุกคน นี่นะ มันจะอยู่ในตัววิน แต่ก่อนจะลงสามนอยให้แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะ สามนอยก็ปังอยู่นะ ดาวเมื่อคืนก็ปังนะนี่นี่นี่ให้ดูนี้ นี่รายงานผล หุ้นเมื่อเช้าเนาะให้ดูหุ้นเมื่อเช้านะคะ หุ้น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 นะ โทรศัพท์แก้วแบตหมดหรอ ไม่มั้ง อ่าเบิ้ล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 เนี่ยนี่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 จะให้ดูนะ นี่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  ผลหุ้นเมื่อเช้านี้นะคะนี่ เห็นไหมไม่มีมีหลุดอยู่ หลุดนอยเฮดดีหลุดนะคะ อ่านอยเฮดดีหลุดแค่นอยเฮดดีค่ะ กับอะไรนะ จำไม่ได้นี่แหละไม่แหละนี่แหละไม่มีอะไรแล้วนี่ หุ้นนะคะนี่หุ้น หุ้นเมื่อเช้านี้นอยค่ะ อันนี้นอยของวันนี้เนาะมียี่สิบเก้าเดือนหก กระดาษแผ่นเล็กแต่ว่าตัวหนังสือแจ่มอยู่นะทุกคน แต่ก่อนหนูทำกระดาษใบใหญ่แต่หนูถนัดแบบนี้ไง เพราะว่ามันจำง่ายค่ะ คืออะไรรู้ไหม เพราะว่าเราเขียนไว้เลยว่าเล่มนี้คือของลงในใน YouTube อะไรเงี้ย เล่มไหนลงในกลุ่มอะไรฮะ มันถนัดแบบนี้ไง วันนี้วันอาทิตย์นะ เด่นหนึ่งเจ็ดค่ะ วันอาทิตย์เด่นหนึ่งกับเจ็ดจ้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกจ้า เราจะให้ตัวเด่นไว้ตลอดอยู่แล้วนะ มาตัวเด่นมาอยู่แล้วนะ อ่า ประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้ สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ